ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหา หม้อหุงข้าวที่ดีดก่อนสุกไหมครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามารู้สาเหตุ ว่าทำไมมันถึงดีดก่อนสุก แล้วก็ วิธีแก้แบบง่ายๆนะครับอย่าเพิ่งไปหาช่าง ก่อนอื่นเรามารู้ก่อนว่าการทำงานของมันคือยังไงแล้วก็สาเหตุยังไง อันนี้ก็คือ ไส้ในนะครับไส้ในหม้อหุงข้าวที่เขาเรียกว่าไส้ใน อันนี้คือ แผ่นความร้อนของ หม้อหุงข้าวนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูแผ่นความร้อนจะ slope แล้วก็ตูดหม้อหุงข้าว ก็จะ slope บุ๋มๆลงไปนะครับ และทีนี้ สาเหตุที่ หม้อหุงข้าวดีดก่อน เพราะว่า พื้นไส้ในของหม้อหุงข้าว กับแผ่นความร้อนของหม้อหุงข้าวตามปกติ มันน่าสัมผัส มันจะเต็มครับจะเสมอกันจะสัมผัส ทั่ว จะสัมผัสทั่วแผ่นความร้อนแล้วก็ เวลาเรากดความร้อน แผ่นความร้อน ก็จะกระจายมากับ ของไส้ในหม้อหุงข้าว ทำให้ข้าวสุกมันถึงดีดนะครับ แล้วสาเหตุที่มันดีดก่อนเพราะว่า สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ไส้ในหม้อหุงข้าว มันจะผ่านการล้างการ ทำความสะอาดบ่อยๆจนทำให้หม้อหุงข้าว หน้าสัมผัสหม้อหุงข้าวกับแผ่นความร้อนของตัวหม้อจะสัมผัสกันไม่เต็มหน้านะครับ ยกตัวอย่างอย่างใบนี้ นี่ครับรอยสัมผัสกับแผ่นความร้อน จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่ามีรอยบุบเยอะ จะสัมผัสประมาณนี้ แล้วก็แผ่นความร้อนมันกระจาย เข้ามาในหม้อใน ไส้ในหม้อหุงข้าวไม่ได้ ได้ไม่เยอะแล้วแผ่นความร้อนมันร้อนก่อนมันเลยสั่งให้แป้นสวิตช์ตัดก่อนนะครับ เมื่อเรารู้สาเหตุเช่นนี้แล้ว เดี๋ยว มาลองวิธีแก้ สูตรไทยนาดีนะครับอย่าเพิ่งไปหาช่าง ง่ายๆเพราะว่าปกติ ผมซ่อมหม้อหุงข้าวผมก็จะทำวิธีนี้นะครับ เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ สูตรง่ายๆห้ามเคาะนะครับ คือถ้าเคาะมันยิ่งจะบุบหนัก ให้ใช้ ไม้ หรือว่า ค้อนใช้ผ้าพัน แล้วค่อยๆกด คือเรากดเราก็รีดไปเรื่อยนะครับรีดตรงที่มัน มีรอยกดลงไปเรื่อยๆค่อยๆกดลงไปเรื่อยๆห้ามเคาะเป็นเด็ดขาด แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าหน้าสัมผัส ของไส้ในหม้อหุงข้าว กับแผ่นความร้อน มันสัมผัสเต็มอย่างน้อยๆถึงไม่เต็มร้อยมันก็อยู่ประมาณสัก 70-80% ก็แก้ปัญหาได้แล้วครับ คือที่ผมซ่อมประจำผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ผมจะใช้ แป้งมาโรย ให้ทั่ว ให้เสมอกันทั่วแผ่นนี้นะครับ แล้วก็ ใช้น้ำมาพรมพอให้มันเปียกแล้วก็เช็ดออกพอให้มันติดแป้งได้นะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าตรงไหนมันสัมผัสกับพื้น แผ่นความร้อน เมื่อเราซ่อมแล้วเราก็กดน้ำหนักพอประมาณนะครับพอเหมือนน้ำ แล้วก็ยกขึ้นมาดู ว่าส่วนไหน มีรอยแป้งคือตรงนั้นสัมผัส กับแผ่นความร้อนข้างใน อย่างน้อยๆก็ทำให้ไส้ใน กับแผ่นความร้อนของหม้อหุงข้าวสัมผัสกันสัก 70% ก็ยังดีนะครับมันจะแก้ปัญหานี้ได้ ลองดูนะครับเพื่อนๆแล้วใครทำเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สูตรก็ประมาณนี้นะครับ แก้ไขปัญหาได้ กับหม้อหุงข้าวที่ตัดก่อนสุก โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างได้มีกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ